สวัสดีค่ะ พี่มาจากที่ไหนคะ
ครับผมอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่หลายปีแล้ว
อ๋อ อยู่สุราษฎร์เลยใช่ไหมคะบ้านเดิมโอเคทำไมบีถึงมาเลือกซื้อรถกับเสรีไทยอะคะ
ใช่ใช่ครับ ในรอบหลายปี ผมขี่รถผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนี้นะอยู่ในซอยนี้
โอ
รู้สึก้ว่าเต็นท์นี้เป็นเต็นท์ที่มีรถเอามาจอดไว้สวยที่สุดใน ในสุราษฎร์เนี่ย
โอ
ก็คือว่าผ่านไปผ่านมาประทับใจเห็นรถมันสวยมาซื้อรถที่นี่คันนี้เป็นคันที่สี่เลยนะ
้ค่ะ โอ้
รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรู้มีความรู้เรื่องรถมากเพราะต่างนี้เขาได้จัดรถเตี่ยวเขาได้เหลือสั้นไว้
ค่ะ
ลูกค้าทุกคนเป็นอย่างนี้เลย
การบริการก็ถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
การบริการหลังการขายรู้สึกว่าเขาก็ใส่ใจรู้สึกจะมีการติดต่อไปไงบริ
ค่ะ
service ปีละเมื่อกับปีละครั้งอ่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถกลับมาได้นะคะเรียกใช้บริการได้ตลอดค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย